กี่โมงก่อนเลย
ประมาณ
น้องก็บอกว่าเนี่ยคนอื่นบ่ได้แต่นี่แล้วน้องก็คิดว่าเป็นเพื่อนน้อง เฮาฮักแต่เฮาก็บ่ได้ฮักบ่ได้ มัน
ชาย เป็นเด็กชายนะ เจ้า ชายนี่จะมี ATM
ก็นั่นเนาะ ยายหลีบ่ฮู้เหมือนกันนะ
น่าจะเป็นพวกไอ้เล่นเกมออนไลน์อย่างเงี้ย เล่นเกมเติมอย่างเงี้ย
เนาะ นี่คือน้องขายของอยู่ตี้ร้าน เสร็จปุ๊บ ก็คือไลน์ก็เด้งขึ้นมา ไลน์เปื้อนเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาว่า ยืมเงิน วานโอนตังค์หื้อจิม ตังค์บ่ปอ จะโอนเงินหื้อ ก็เฮาก็คิดว่าเป๋นเปื้อนสนิท เฮาก็เลยโอนตังค์หื้อเขา โดยบ่ได้เอะใจ๋ว่า เออ คือเปื้อนอี้นะเจ้า พอโอนเสร็จปุ๊บ เขาก็ส่งไลน์มาแหมว่า เออ ขอเพิ่มแหม โอนแหมรอบได้ก่อ เดี๋ยวจะโอนคืนทีเดียวเลย 4 ทุ่ม โอนหื้อหมดเลย
เออ สองครั้งเป๋นเงิน
สองครั้งเจ้า
ครั้งแรก
ครั้งแรก 8,900 ครั้งตี้สอง 5,000 แล้วจะเอาแหม 8,900 บอกว่าบ่มีละ ตังค์บ่เหลือสักบาทแล้ว ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถามยืมคนอื่นหื้อ เขาก็ยังเอะใจ๋ว่า เอ๊ะ ทำไมเอาเงินไปเยอะใจ๋ ก็เลยโทรหาเจ้าตั๋วเขา โทรหาเนี่ยเจ้า
โดยตี้โปรไฟล์ตี้เป๋นไลน์น่ะ คือเป๋นโปรไฟล์จะได
โปรไฟล์ก็คือเป๋นฮูปเขา แล้วเป๋นจื้อเขา เป๋นฮูป คือฮูปปัจจุบันของเขานะเจ้า คือมีฮูปแฟนเขา แล้วก็คือตึงลูกตึงแฟนอย่างเงี้ย อยู่ตวยกั๋นหมดอี้นะเจ้า เป๋นฮูปโปรไฟล์ในหั้นอี้นะเจ้า เขาก็คิดว่าเป๋นไลน์ของเขาแต๊ๆ เพราะมันเป๋นไลน์มันเป๋นส่วนตั๋วอยู่แล้วอี้นะเจ้า แล้วบ่คิดว่า ฮะ บ่คิดว่าจะโดนจะอี้อี้นะเจ้า เลยเอะใจ๋ครั้งตี้สาม เลยโทรหา โทรหาก็บ่ใจ้เลย เลยมาแจ้งความนี่นะเจ้า
แล้วเรามีผู้เสียหายก็ครับ ตี้
มีแหมหลายคนเจ้าตี้เขาโดนนี่นะเจ้า โดนแหมหลายคน ตี้มีไลน์ในกลุ่มหมู่ไลน์อะ โดนกั๋นหมดเลยเจ้า แต่โดนแต่เขาบางคนเขาบ่โอน แต่เฮาคิดว่าเป๋นเปื้อนแต๊ เฮาก็เลยโอน
โอนเข้าเลขบัญชีหรือโอนแบบใด
โอนบัญชี โอนผ่านมือถือเจ้า แอปมือถือ ผ่านมือถือ ก็เลยโอนผ่านแอปมือถือไป ก็เลยนี่บ่คิดว่าจะโดนจะหนีนะเจ้า
รวมเขาก็ต้อง
เป๋นประมาณ 13,000 13,900 13,900 ก็
เออ 13,900
เจ้า ประมาณนั้น ต๋ามตี้น้อง
เอ้า ออนไลน์นี่ตัวเกยติดต่อเขามาก่อนแล้วใจ้ก่อ
ก็อู้กั๋นเนี่ยปี้เนี่ย
เออ อู้กั๋นมาก่อนอยู่ ก็เป๋นเขาอยู่
ก็นั่นเนาะ ก็ยังงงว่าคือมันขึ้นมาจะใด แล้วมันคือไปจะใด ก็ยังงง มาเดี๋ยวก็ต้องอู้กับตำรวจของเก่า ว่ามันคือหยังนี่หลี
อ๋อ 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 นึกว่าอยู่
นี่ไง
นึกว่าอยู่ดีๆ มาไลน์ใหม่
นี่คือไลน์ 2
อันนี้เป๋นไลน์เก่า
ไลน์ตี้เขาก็คือโทรอู้กั๋นอยู่ โทร
2 โมงยังอู้กั๋นอยู่
จะซื้อไก่ ก็เนี่ยน้องก็ยังมาบอกว่าเออก็2 โมงคือพออย่า3 โมงนี่น้องจะต้องไปขายของละน้องก็เลยบ่ได้รับสายมันแล้วโพสต์มา4 ทุ่มเออ2 ทุ่มนี่โพสต์มาถามเงินยืมเงิน
แล้วณปัจจุบันเนี่ยไลน์ของเขายังมีอยู่ในของตัว
ตอนเนี้ยคือมันขึ้นเป็นแบบบ่มีหูปเลยอะเยอะคือมีกับจื่อมันก็มีเป็นสองสามจื่อเห็นมาดูนี่นะก็ยังงงอยู่ว่าคือหยัง
อันนี้ต้องน่าจะ
เดี๋ยวท่านขอถ่ายหน่อย
เข้าได้ไหมคะ
ขอแป๊บหนึ่งฮะขอแป๊บหนึ่งฮะ เขาเข้าในห้องเนาะเข้าในห้องเลย นี่คือคนที่เนี่ยมีชื่อของเขาอยู่ เอาไปขอทีละคน
ไปพุ่นตี 3มาสัก
ไปพอหัวมีจื่อตัวเองไปให้เขาเนี่ยมันเป็นจะได้ของเขา
ตกใจเจ้าบ่เคยโดนมาก่อน
แล้วบัญชีจีมีจื่อลูกจื่อละอ่อนจื่ออย่างนั้นนู้จื่อลูกจื่อหยังก็
บ่ฮู้จักเลย
บ่ฮู้จักเลยเหรอ
ลูกบ่าวก็บ่มีมีลูกสาวสองคนเจ้าบ่เคยจะไปขอยืมตังค์ไผตัวเอง
แล้วเขาเคยแจก ID ไลน์หรือเคยแจกอย่าง
ID ไลน์บ่เคยแจกเจ้า
เขามีธุรกิจมีอย่างมันได้อย่าง
ขายกาแฟอยู่บ้านขายกาแฟมาได้เจ้า
แต่บ้านเขามี Wi-Fi มีอย่าง
มีครบเจ้า
เนี่ยมันอย่าเตือนเขานะมันอย่ามีคือขึ้นข้อเตือนข้อความเตือนเขาว่ามีคนเข้าไลน์เขา
ปกติน้องเคยเข้าตีสแกนเข้าในคอมนะ
ครับครับ
มันก็บ่ได้เตือนอะไรอย่างมันก็เข้าได้ไงแต่เมื่อคืนนี่คือแบบว่า
เคยไปสแกนแบบเนี้ย
บ่มีปัญหา
คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนี่หรอหมาย
บ่คอมเราเอง
ตกคอมของเขาเองเลยเหรอ
ใช่บ่เคยเอาไปไหนมาเถอะ
แต่สมมติไปแอลสมมติไปแอลต่างจังหวัดหรือไปแอล
บ่เคยเจ้าบ่เคย
คอมตัวอื่นนอกจากของเขาก็บ่เคยเป็นบาง
เจ้าบ่เคยเอาสแกนตอนให้ลูกเรียนออนไลน์มาได้เจ้า เพราะว่าเรามีไลน์กลุ่มของโรงเรียนอยู่เนี่ยเจ้าสแกนไว้เราเมื่อเปิดเรียนอยู่ว่าที่เปิดส่งมาเปิดส่งลิงก์มาเนี่ยเจ้าแต่ตะคืนนี่พอเข้าไลน์ปุ๊บมันก็บอกว่ามีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นอยู่นี่ไงเขาก็บ่ได้มึงนี่ไงเจ้าเขาก็เลยไปเข้ารหัสใหม่มันก็บอกว่ารหัสของเราก็เจอละออนโทรมาบอกว่าเย้ยโดนแฮกไลน์กอพอดีว่ามันไหลยืมตังไปหมดแล้วตอนนี้นี่นะ
ตอนที่แต่คือเขาอย่าเข้ารหัสนั้นคือเข้ากับ
เข้ากับโทรศัพท์เราเอง
อ๋อผมบ่ได้ใจผมบ่ได้เข้ากับคอม
บ่ได้เข้ากับคอมเลยเจ้าก็ผมแต่ว่าจะบ่เปิดคอม